สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับเรื่องราวของ The Matrix Resurrection คลิปก่อนผมได้พูดถึงภาพรวมกับความรู้สึกที่ได้ดูตัวอย่างเต็มของหนังไซไฟไซเบอร์พังเรื่องนี้ไปแล้ว แต่มันก็ยังมีประเด็นน่าสนใจที่ยังหลงเหลืออยากหยิบมาพูดถึง นั่นก็คือประโยคคำพูดของตัวละครจากทีเซอร์ที่ถูกปล่อยออกมาก่อนหน้าตัวอย่างเต็ม ซึ่งเป็นประโยชน์ที่ทำให้ชวนคิดตามอย่างน่าสนใจมากเลยครับ และตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงได้เลือกหยิบยาทั้งสองเม็ดนั้นดูแล้ว
จะบอกให้ว่าคุณมานี่ทำไม คุณมาเพราะคุณรู้บางอย่างและคุณอธิบายไม่ได้แต่คุณรู้สึกได้ คุณรู้สึกทั้งชีวิตคุณว่ามีความไม่ถูกต้องในโลกคุณไม่รู้ว่าอะไรแต่มันมีอยู่ มันมีเสี้ยนตำใจอยู่ความรู้สึกนี้นำคุณมาหา เมทริกซ์อยู่ในทุกที่ อยู่รอบๆตัว ตอนนี้มันก็อยู่ในห้องนี้ด้วยคุณเห็นมันเมื่อมองไปที่หน้าต่าง หรือเมื่อเปิดดูโทรทัศน์สัมผัสมันได้ ตอนออกไปทำงาน ตอนไปที่โบสถ์ ตอนคุณเสียภาษี มันก็คือโลก ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อลวงคุณให้มืดมนจากความจริง ว่าคุณเป็นทาสคนหนึ่งนีโอ เหมือนคนอื่นคุณเกิดมาเพื่อถูกจองจำเกิดมาในคุกที่คุณไม่สามารถสูดดมลิ้มรสหรือสัมผัส เรือนจำขังจิตใจ น่าเสียดายนะที่ไม่มีใครรู้ว่าเมทริกซ์คืออะไรกันแน่ คุณต้องเห็นมันด้วยตาตัวเอง นี่คือโอกาสสุดท้าย หลังจากนี้ไม่มีทางหวนกลับถ้าเลือกกินเม็ดสีฟ้าเรื่องก็จบ คุณจะตื่นมาและเชื่อในสิ่งที่คุณอยากเชื่อ ถ้าเลือกเม็ดแดง คุณจะอยู่แดนมหัศจรรย์ และผมจะให้ดูว่าโพรงกระต่ายมันลึกแค่ไหน จำไว้ว่าที่ผมเสนอคือความจริงที่ไม่เกินเลย
ครับ ตอนที่ทีเซอร์ถูกปล่อยออกมาครั้งแรกให้คุณได้มีโอกาสเลือก คุณหยิบยาเม็ดสีอะไร แต่ไม่ว่าคุณจะหยิบสีอะไรก่อน และลองหยิบสลับวนไปมา คุณก็จะได้เห็นทีเซอร์ที่ตัดสลับภาพ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างของ footage เพียงเล็กน้อยครับ โดยถ้าหากคุณเลือกสีแดงช็อตภาพหนึ่งที่ต้องมีคือช็อตการเลือกหยิบยาเม็ดสีแดง และถ้าเลือกสีน้ำเงิน ไม่ว่าในทีเซอร์นั้นจะนำเสนอภาพอะไรช็อตหนึ่งที่ต้องมีคือให้เราได้เห็นว่าทีเซอร์นี้สำหรับคนที่เลือกเม็ดยาสีน้ำเงินครับ ความแตกต่างด้านภาพอาจจะเล็กน้อยครับ เพราะเขาเน้นนำเสนอโทนเรื่องของหนัง แต่สิ่งที่แตกต่างจริงๆของการเลือกเม็ดยาแต่ละสีคือประโยคคำพูด ที่แต่ละฝ่ายก็เล่นกับจิตของคน ให้เชื่อว่าเม็ดสียาของตนต่างหากคือของจริง นอกจากประโยคคำพูดแล้วก็ยังมีน้ำเสียงครับที่แยกฝั่งได้อย่างชัดเจน เสียงทุ้มหนักแน่นจากเม็ดยาสีแดงเป็นเสียงของมอร์เฟียสคนปัจจุบัน เราไปลองฟังประโยคคำพูดจากโลกของยาเม็ดสีแดงกันครับ
This is the moment for you to show us what is real right now. But that couldn't be further from the truth. Could be this is the first day of the rest of your life. But if you want it, you gotta fight for it.
นั่นคือเสียงของมอร์เฟียสครับ ทีนี้เรามาฟังน้ำเสียงและประโยคจากเม็ดยาสีน้ำเงินกันครับ
Do you remember how you got here? You've lost your capacity to discern reality from fiction. What's real is here and now. Anything else is just your mind playing tricks on you. It becomes a problem when fantasies endanger us. We don't want anyone to get hurt, do we?
เราได้อะไรจากสองประโยคของสองฝั่งความคิดนี้บ้างครับ งั้นเรามาลองถอดคำพูดของมอร์เฟียสกันก่อน นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะแสดงให้เราเห็นถึงสิ่งที่เป็นจริง ตอนนี้คุณเชื่อว่ามันคือเวลานี้ แต่นั่นไม่สามารถเพิ่มเติมอะไรจากความจริงได้ อาจเป็นวันแรกของตลอดชีวิตที่เหลือ แต่ถ้าคุณต้องการมัน คุณก็ต้องสู้เพื่อมัน ประโยคนี้มอร์เฟียสน่าจะกำลังพยายามโน้มน้าวนีโอหรือพวกเราด้วยนี่แหละครับแม้รูปประโยคจะไม่กระจ่างชัดเหมือนมอร์เฟียสคนก่อน แต่สรุปคือมอร์เฟียสคนนี้พยายามบอกว่าสิ่งที่เรากำลังอยู่ เป็นอยู่และสัมผัสอยู่มันไม่ใช่ของจริง ถึงแม้ว่าคุณคิดว่ามันจริง แต่มันก็เป็นแค่ความคิดที่คุณคิดว่ามันจริง ความคิดที่คิดว่าจริงมันไม่ได้ช่วยให้คุณได้พบกับความจริงที่แท้จริงได้เลย ความคิดนั้นสำคัญนะครับ มันจะโน้มน้าวให้ชีวิตของคุณไปฝั่งไหนก็ได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่บางครั้งสิ่งที่สำคัญกว่าความคิดก็คือความรู้สึกครับถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณคิดและเชื่ออยู่นั้นมันแปลกๆ ก็ลองทำตามความรู้สึกที่ขัดต่อความคิด ความรู้และความเชื่อของตัวเองดูบ้าง เมื่อนั้นคุณอาจจะพบความจริงก็ได้ว่าคุณต้องการมีชีวิตแบบไหน หากคุณเลือกเชื่อความรู้สึก นี่อาจจะเป็นวันแรกของชีวิตใหม่ตลอดชีวิตที่เหลือ และถ้าคุณต้องการมัน คุณก็ต้องต่อสู้เพื่อมันครับ จงให้ความรู้สึกเอาชนะความคิดที่ถูกทำให้เชื่อว่าใช่ นี่คือสิ่งที่มอร์เฟียสกำลังพยายามบอกพวกเราครับแล้วประโยคจากน้ำเสียงของฝั่งยาเม็ดสีน้ำเงินล่ะครับเป็นยังไง คุณจำได้ไหมว่าคุณมาที่นี่ได้ยังไง คุณสูญเสียความสามารถในการแยกแยะความเป็นจริงจากนิยาย ความจริงอยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ อย่างอื่นเป็นเพียงความคิดของคุณที่กำลังเล่นกลกับคุณ มันจะกลายเป็นปัญหาเมื่อจินตนาการเป็นอันตรายต่อเรา เราไม่อยากให้ใครได้รับบาดเจ็บใช่ไหม โอเคครับ ถ้าประโยคนี้กำลังพูดกับคุณ แค่ฟัง อ่านและยังไม่รู้ว่าคนที่พูดเป็นใคร คุณอาจจะไม่รู้สึกอะไรมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้ว่าคนที่กำลังพูดประโยคนี้กับคุณอยู่คือนักบำบัดจิต คุณจะเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อตัวเองทันที ถ้าเรามาหานักบำบัด นี่แสดงว่าเรากำลังมีปัญหากับความคิดและการใช้ชีวิตของตัวเองแล้ว มันสับสนจนแก้ไขไม่ได้ คุณจำได้ไหมว่าคุณมาที่นี่ได้ยังไง เราจำได้อยู่แล้วครับ คำถามนี้มันเป็นการย้ำว่าเรามาหาหมอบำบัดเพราะอะไร เพราะความคิดจิตใจเรามันไม่ปกติครับ ในมุมของนีโอเขาบอกว่าเขาฝันที่ไม่ใช่ความฝัน แม้ตอนใช้ชีวิตประจำวันอยู่ก็มักจะเห็นภาพแปลกๆเข้ามาในหัว มากๆเข้าก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริง และก่อนจะสับสนไปมากกว่านี้ เขาจึงมาหานักบำบัดจิตเพื่อหาคำตอบว่าเขาเป็นอะไรกันแน่ คุณสูญเสียความสามารถในการแยกแยะความเป็นจริงจากนิยาย ของจริงอยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ อย่างอื่นเป็นเพียงความคิดของคุณที่กำลังเล่นกลกับคุณ คำนี้เป็นการตอกย้ำให้นีโอหรือแม้กระทั่งเราคิดว่าจริงๆแล้ว เราคงจะมีปัญหาทางจิตจริงๆครับ เมื่อเราฝันนึกเห็นอะไรแปลกๆเข้ามาในหัว บ่อยๆเข้ามันก็จะค่อยๆหล่อหลอมให้เราคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริง จนเราเริ่มแยกแยะไม่ออก มันจะกลายเป็นปัญหาเมื่อจินตนาการเป็นอันตรายต่อเรา เราไม่อยากให้ใครได้รับบาดเจ็บใช่ไหม นี่แหละครับ เมื่อเราเชื่อว่าภาพที่เห็นคือเรื่องจริง เมื่อนั้นเราอาจจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่เลวร้ายลง มาถึงตรงนี้เราเข้าใจนีโอได้ครับ เพราะชีวิตของเราที่ผ่านมาตลอดชีวิต เราใช้ชีวิตอยู่อย่างเป็นปกติ พอวันหนึ่งมันมีบางอย่างแล่นเข้ามาในหัวบ่อยและมากเข้า จนทำให้เราสับสน เราก็ต้องไปพึ่งพาจิตแพทย์กันทุกคน ในชีวิตใหม่ของนีโอเขาไม่ได้รู้จัก Matrix เหมือนอย่างพวกเราที่นั่งดูหนังเรื่องนี้กันอยู่หน้าจอ ถ้าเปรียบกับชีวิตจริงของเรา เขาก็เหมือนเหมือนเราที่ไม่รู้ว่า Matrix มีจริงไหม และตอนนี้ที่เรานั่งหายใจกันอยู่ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่านี่ไม่ใช่โลก Matrix ที่สร้างมาให้เราเชื่อว่าชีวิตที่เป็นอยู่นี้มันคือของเราจริงๆ กลับไปที่มุมมองของนีโอคนปัจจุบันเทียบกับชีวิตของเรา ถ้าเราเจอสถานการณ์เดียวกันกับเขา ในขณะที่กำลังสับสนกับชีวิต แล้วมีคนสองคนมาพูดในมุมมองชีวิตสองแบบ คุณจะเชื่อแบบไหน ถึงตอนนี้คุณมั่นใจแค่ไหนว่ายาเม็ดสีอะไรจะพาเราไปเจอกับชีวิตจริงๆของเรา มันดูเหมือนว่าเราจะมีทางเลือกนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่มีทางเลือกหรอก เพราะที่สุดเราก็ต้องกินยาอยู่ดี ยาเม็ดสีน้ำเงินอาจช่วยให้เรากลับไปใช้ชีวิตปกติได้ แต่ยาเม็ดสีแดงของมอร์เฟียสล่ะครับ คุณมั่นใจได้ยังไงว่าสิ่งที่เห็นคือของจริง เอาอย่างนี้ละกันครับ ถ้าคุณมีโอกาสเลือกอีกครั้ง หยิบกินมันทั้งสองเม็ดซะเลยครับ สูตรไขว้นี้น่าจะมันกว่าเยอะ